ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอกับลุงตั่นยามเช้าๆ เนาะ เนื่องจากว่าเมื่อคืนนะครับ งานลุงตั่นก็เยอะนะครับ พอดีก็เลยกว่าจะเสร็จธุระเมื่อวานเนาะ ก็ดึกแล้วเนาะ ก็เลยไม่มีโอกาสได้ทำคลิปหลังหวยออกให้ได้รับชมกันเนาะ ก็เลยมาทำตอนเช้าๆ นะครับ หลังจากตื่นนอนขึ้นมาเนาะ ก็วันนี้นะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์หวยฮานอยนะครับ งวดประจำวันที่ 14 พฤษภาคม 67 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ก็คืองวดวันที่ 13 พฤษภาคมนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปเนาะ ก็มาอยู่หนึ่งคู่ มาหนึ่งคู่ มาสองนอยนะครับ ก็คือมาบนนอยเฉพาะกิจนะครับ 96 แล้วก็มาบนนอยปกตินะครับ ก็ 96 เหมือนกันนะครับ ส่วนกลุ่มตัวเลขที่มีในตารางนะครับ แต่ลุงไม่ดึงมาวางเนี่ย ก็มาสองคู่เหมือนกันนะครับ ก็คือมาล่างนอยพิเศษ 02 แล้วก็ล่างนอยปกติ 40 นะครับ ส่วนหลักร้อยเนาะ หลักร้อยก็ยังมาหนึ่งตัวนะครับ มา 8 มา 8 นอย นอย VIP นะครับ สำหรับหลักร้อยเนาะ ท่านที่วิเคราะห์เพิ่มเติมเนาะ แล้วก็จับคู่นอกเหนือจากที่ลุงวางไว้ให้นะครับ ก็อาจโชคดีกันไปเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 14 พฤษภาคม 67 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ช่องที่ 1 ก็คือได้ ได้ 8 เนาะ ช่องที่ 2 ช่องที่ 2 นี่ได้ 0 ช่องที่ 3 ได้ 3 แล้วก็ช่องที่ 4 ได้ 9 นะครับ จากนั้นก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบ 1 นะครับ เพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ ช่องที่ 1 8 เนาะ ฝั่งนี้ก็เป็น 9 ฝั่งนี้เป็น 7 นะครับ ช่องที่ 2 0 0 แล้วก็ 1 ฝั่งนี้เป็น 9 นะครับ แล้วก็ช่องที่ 3 3 3 แล้วก็ 4 ฝั่งนี้เป็น 2 แล้วก็ช่องที่ 4 9 9 แล้วก็ 0 ฝั่งนี้ก็เป็น 8 เนาะ ก็ได้มาครบทั้ง 12 ช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับ ซึ่งเลขเด่นเลขรองนะครับ ลุงตั่นก็จะพิจารณานะครับ จากกลุ่มตัวเลขในตารางนะครับ ที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ ซึ่งงวดประจำวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับ ลุงตั่นให้เด่น 1 เนาะ เด่น 1 รอง 9 นะครับ พี่น้อง FC ชอบ 1 รูด 1 ชอบ 9 รูด 9 นะครับ ต่อไปก็มาดูชุด 2 ตัวนะครับ ซึ่งลุงตั่นก็จะใช้ผลลัพธ์ในตารางเนาะ จับคู่วางเป็นชุด 2 ตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ โดยจะเริ่มจากตัวเลขที่อยู่ในลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับ เริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับ ก็คือ 12 13 14 19 29 แถวต่อมาก็คือ 81 83 89 97 99 ก็ได้มาครบเนาะ ทั้ง 10 ชุด 10 คู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับ กลุ่มตัวเลขที่มาบ่อยที่สุด เมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมานะครับ โดยใช้กลุ่มตัวเลขในตารางเป็นตัวเทียบนะครับ ซึ่งลุงตั่นจะเน้นให้นะครับ หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งนะครับ ของจำนวนตัวเลขที่วาง คู่แรกนะครับ ลุงตั่นมองไปที่แถวที่ 2 ที่ 3 เนาะ แถวที่ 2 ที่ 3 คู่ขวามาซ้ายเนาะ ลักษณะนี้นะครับ ก็คือ 12 นะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่ 2 ที่ 3 เหมือนกันนะครับ คู่ขวา คู่ขวาลักษณะนี้เนาะ 14 ต่อมาก็แถวที่ 2 ที่ 3 เหมือนกันนะครับ เป็นคู่ซ้าย ลักษณะนี้นะครับ ก็คือ 92 เนาะ 92 29 นะครับ แล้วก็แถวที่ 3 ที่ 4 แถวที่ 3 ที่ 4 เนาะ ซ้ายมาตรงกลางนะครับ 83 แล้วก็อีกคู่หนึ่งเนาะ เป็นแถวที่ 1 ที่ 2 แถวที่ 1 ที่ 2 เนี่ย ตรงกลางเยื้องมาซ้าย ลักษณะนี้เนาะ 89 นะครับ ก็ได้มาครบทั้ง 5 คู่นะครับ จาก 10 คู่นะครับ ตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือวงให้นะครับ ก็คือตัวที่มามากกว่า 1 ครั้ง เมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมา แต่ทุกตัวที่ลุงวางนะครับ มา 1 ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ลุ้น 3 ตัวก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ กรณีที่ชอบ 2 ตัวคู่ไหน ก็นำไปวางไว้เป็นหลักร้อยลุ้น 3 ตัวได้นะครับ ซึ่งในแต่ละงวดนะครับ ลุงตั่นก็จะให้งวดละ 2 ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปเนาะ ก็หลักร้อยมานอย VIP นะครับ งวดนี้ก็เหมือนกันเนาะ ลุงตั่นก็จะให้อยู่ที่ 9 เนาะ 9 กับ 2 เนาะ เป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง FC ก็มองนะครับ มองผลลัพธ์แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับ ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ในรอบนี้ก็กลุ่มตัวเลขนะครับ กลุ่มตัวเลขก็มีความแตกต่างกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีตัวเลขไล่เลี่ยกันบ้างนะครับ แต่ว่ามีตัวแทรกเนาะ มีตัวแทรกกันห่างกันนะครับ ก็ถือว่ายังสามารถนะครับที่จะจับเป็นเบิ้ลได้นะครับ อันนี้ก็ตามสถิติเนาะ เมื่อเทียบสถิติแล้วนะครับ กลุ่มตัวเลขคู่นั้นอยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยนะครับ ก็สามารถจับออกมาได้นะครับ ก็เลยมีการวางเบิ้ลให้เห็นเนาะ งวดนี้ก็ลุงตั่นวางไว้หนึ่งคู่นะครับ สำหรับเบิ้ลเนาะ ก็ลุ้นกันต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับ เหมือนเดิมเนาะ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ